ที่เขาบอกว่า ไปทะเลไม่หนีร้อนก็หนีรัก ก็ว่ามันเชยแล้วเนาะ แล้วอาการอยากไปนั่งโง่ๆริมทะเล ก็น่าจะไม่เข้าท่าแล้วว่าไหม ตอนนี้ก็อยู่ที่แหลมหญ้าเซิร์ฟคลับอีกแล้วจ้า กอล์ฟขับรถสามชั่วโมงจากบ้าน มานอนรอที่นี่สองคืน รีบนอนเพื่อตื่นเช้ามารอคลื่น สองวันที่ผ่านมาฝนตก แตนทะเลกับแมงกะพรุนขึ้น เฮ้ย นึกว่าจะไม่ได้เล่นซะแล้ว แต่เช้าวันนี้จ้า น้ำใสขึ้น แถมคลื่นสวยน่าเล่นที่สุดของเดือนนี้เลย เดี๋ยววันนี้มาดูกอล์ฟซ้อมกัน แล้วก็จะพาทุกคนไปดูงานระยองล็อกแจม งานแข่งเซิร์ฟที่คนในชุมชนช่วยกันจัดงาน น่ามาเที่ยวมากๆ
I'll be waiting for you. Don't let your heart become troubled.
คลื่นแรงขนาดนี้ เปลี่ยนชุดสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวหลุด
Esta tormenta se quiebra con el sol, las nubes cantan hoy y te espero aquí. Memoria sobre mi piel y te beso en un sueño. Recuerdos de nuestro amor que llevo siempre. Your touch is a memory, and your kiss is a dream. And these dreams and these memories are always with me. Yeah, these dreams and these memories are always with me.
สองคลื่นที่ดีที่สุดของสีขาวตอนนี้คือ ศูนย์จุดหกเจ็ด กับ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ
Walking down a lonely road, you found me.
สิ่งที่ยากสำหรับกอล์ฟนั้นก็คือ กอล์ฟว่ายน้ำไม่เป็นเวลาที่แบบ ไปนั่งรอบนบอร์ดอย่างเงี้ยก็จะนั่งรอไม่ได้เว้ย เพราะว่าเขาอาจจะโดนซัดเข้าฝั่งตลอดเลย
จะทำได้นะคะสีขาว เดี๋ยวเวลาปรึกษากัน ดี เรา ก็เอาหน้าที่ขาว
Y si tú me quieres, ven pa' aquí, te atreves.
ของ
Dame esto lento, quiero sentir tu cuerpo. Volamos juntos,
เท่มาก
cuando estamos juntos.
เท่มาก เลยเหนือน้ำไปเลยจ้า ว่าสุดสาครแกเป็นสุดสาคร
Mira, me siento el calor de tu mira. Cuando estás cerca estoy tranquila y no me importa nada. Fuego, yo siento contigo un juego. Me mata el olor de tu cuerpo y no me importa nada.
โดนปากใช่ไหม
โดนป่า
ปากแตกครับ เช็คก่อนฟันเฟินอย่างอื่นโอเคหรือเปล่า
โอเค
ถ่ายก่อน
เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะเราไปไกลๆดีกว่าเพราะเราเป็นมือใหม่ใช่ไงแต่เขาบอกว่าไม่ให้ไปตรงนู้นเพราะว่า
ต้องการกลายเป็นเป้า
มันเป็นร่องน้ำ
อ๋อโอเค
แต่เราก็ต้องออกพื้นก่อนเพราะเราเก่งกว่าชาวบ้านเขา
หรือขายทำให้ตัวเองออกจากทัมเบิล
ก๊อฟชอบพาตัวเองมาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละ การได้นั่งรอ เฝ้ารอ สิ่งที่ธรรมชาติให้มา ว้าว สำหรับ beginner มือใหม่หัดเซิร์ฟแบบก๊อฟนะคะ ก็ก๊อฟก็กำเรียกว่าก๊อฟกำลังอยู่ในขั้นพัฒนาแล้วกัน กำลังเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคลื่นลมอะไรแบบนี้อยู่เนาะ ก๊อฟก็ยังเซิร์ฟได้ไม่เก่ง เพราะว่าก๊อฟยังแบบมีจุดอ่อนในเรื่องของการอ่านคลื่นดูคลื่น ก็ว่าเนี่ยแหละมันคือเสน่ห์ของกีฬาเซิร์ฟบอร์ด มันฝึกให้เรารู้จัก รอคอย เลือกสิ่งที่ดีที่สุด แล้วเราก็จะได้เล่นกับมันอย่างสนุกที่สุด เนี่ยแหละ มันคือแบบเสน่ห์ของธรรมชาติ เสน่ห์ของแต่ละกีฬาที่แบบเป็นมือใหม่อย่างก๊อฟเนี่ย ให้ได้รู้จักแบบ enjoy กับธรรมชาติ แล้วพอเราทำได้เราก็จะรู้สึกแบบ เฮ้ย สนุกจังเลย แต่ก็ทำได้เป็นบางลูกนะ <laughs> จำได้บ้างไม่ได้บ้าง เนี่ยแหละมันก็คือการที่เราต้องแบบฝึกฝนบ่อยๆ พาตัวเองออกไปเจอคลื่นลมไปอ่านคลื่นไปดูคลื่น มือใหม่แบบกอล์ฟนะ ก็ มีผิดพลาดบ้าง ผิดพลาดบ่อย แต่ข้อผิดพลาดนั่นแหละ ที่จะมาทำให้เราอะได้พัฒนาได้เรียนรู้ อยากให้ทุกคนได้มาลองอะ มันสนุกจริงๆนะ การที่ได้พาตัวเองมาอยู่กับธรรมชาติ มาเล่นอยู่กับธรรมชาติ มาเล่นกับคลื่นลม
ดีกว่าน้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่อสมายค่ะ
เออน้องสมายถามหน่อยว่าคิดว่ามีกีฬาอะไรที่ผู้หญิง เล่นแล้วเท่เหมือน surfboard บ้าง
เซิร์ฟสเก็ต
เซิร์ฟสเก็ตเออก็อยู่ในตระกูลเซิร์ฟเนาะเออน้องมันเท่สุดแล้วทำไมถึงคิดว่าเป็น
เซิร์ฟ อ่า <laughs>
surfboard เซิร์ฟสเก็ตที่แบบว่าผู้หญิงเล่นแล้วเท่
หนูมองว่าแบบผู้หญิงเล่นแบบ
ท่า action เนาะแบบไอ้พวกเออเห็นเซิร์ฟสเก็ตที่แบบเป็น
อา ใช่ <chuckles>
longboard เนอะแบบมีการดงการเดิน มันมีเสน่ห์ของมันอะไรอย่างเงี้ยเอ่อฝากไว้ด้วยแล้วน้องแล้วน้องสมายเล่นไหม
ใช อุ๊ย หนูเพิ่งหัดเล่นได้ไม่นานนี้เองค่ะใช่
จริงวะรอติดตามดูเลยปีหน้างั้นปีหน้าเรามาแข่ง
<laughs>
beginner กันไหมจับมือกันแล้วนะ
อุ๊ย
<laughs> อุ้ยอย่าเลยเนาะเราอย่าผูกมัดตัวเองกันเลยดีกว่าโอเค
With one point eight three.
ต้องแบบหลังตรงใช่ไหมแล้วก็ตรงตัว
Place with a one point three six.
สองสามสี่อ่าแล้ว balance ได้ให้มันคง ต้องมองไปข้างหน้าอุ้ยให้โปรประวานมาเล่นโชว์หน่อยดิโปรประวานโชว์หน่อยนี่ทำไมเขาเดินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่เราต้องให้โปรโชว์ ขอท่าขอท่าขอท่าเออถ้าแบบนั้นสวยๆเออเออเออนี่เอาโยคะโยคะหน่อยโยคะบนไม้หน่อย <laughs> นี่สุดหล่อน้องปาวานนะคะขอบคุณมากครับรูปหล่อขอบคุณครับน้องเก่ง
Seven minutes and twenty seconds.
ไม่สดใสได้
อ๋อมาทุกวันถึงเครื่องไปหน่อย <laughs> นอนเต็มอิ่มได้ทุกหยดหมด
ทำไมตัดภาพมาที่กูพี่ก้มแล้วเกือบขึ้นไม่ได้นะ
ไหวไหมเนี่ยพี่บวยให้ไปช่วยขายไหม
เดี๋ยวเขียนไอ้วิธีทำไว้ตรงนี้นะ
โอเค
อยากกินอะไรขึ้นมาทำเลยนะ
อ่ะพี่บวยขอสัมภาษณ์สั้นๆนิดนึงพี่บวยคิดว่ามีกีฬาอะไรที่ผู้หญิงเล่นแล้วเท่เหมือน surfboard บ้าง
กีฬาอะไรที่ผู้หญิงเล่นแล้ว
เท่เหมือน surfboard
ปั่นจักรยาน
อุ้ยยอมก๊อปปะเนี่ยยอมก๊อปปะเนี่ยเหมาหมดร้านไม่ต้องขายแล้วอยู่ปาร์ตี้ตอนเย็นเลย
เอ๊ะ ปั่นจักรยานแล้วเท่
<laughs> อ๋อจริงเหรอแต่ก็ว่าถ้า surfboard มันเท่กว่าเนอะมันแบบได้เดินบนคลื่นมันอะไรอย่างงี้
มัน surfboard อ่ะมันเป็นมันเป็นกีฬาที่แบบว่ามันเป็นเฉพาะบุคลิกอ่ะบางทีแบบว่าผู้ชายก็เล่นอีกแบบนึงผู้หญิงก็เล่นอีกแบบนึงที่มันดูเท่ดูสวยพี่ว่ามันเป็นเพราะว่าแบบบุคลิกของนักกีฬา
อ่า
เออ
ว้าวแต่ก็ว่าแบบผู้หญิงเล่นเซิร์ฟมันเท่มากเลยแบบเห็นแบบช็อตแบบพวกพวกโปรเนอะเดินบนบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
นะ มันเป็นกีฬาที่แบบมันมีความเป็น performance อะนะแต่มันก็เลยดูแบบเฮ้ยเออแจ๋วว่าเห็นแล้วมันเท่คือแค่แค่ลงไปพายเฉยๆก็เท่แล้วอะ
นะ เนอะ
ยังไม่ยืนยังเท่เลยเออ
ใช่แค่โตคือในรอดนี่ก็เท่แล้วอะแบบเงิบขึ้นไป
แค่แอนเฉยๆอู้เท่เลย
เออเท่เลยโอ้
หัวทิ่มยังเท่เลย
ใช่ ขอบคุณค่ะพี่บวย มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ Surf Table หนุ่มคาวบอยหน่อยดีกว่า <laughs> ว่าคิดว่าทำไมผู้หญิงเล่น surfboard แล้วมันถึงเท่
อืมส่วนผมส่วนตัวผมคิดว่า ปกติอะเราจะเห็นผู้ชายเล่นกีฬา extreme
อ่า อ่า
อะไรพวกเนี้ยเยอะมากผู้หญิงเป็นส่วนน้อยที่เล่นครับ
ค่ะ
แล้วมันเลยดูเท่ไงพี่
อ่าพอผู้หญิงมาเล่นมันก็เลยดูแบบว้าวเออมันดูว้าวขึ้นมาเลยเนาะ
จริงไหม ใช่ครับ ใช่มันก็เลยดูแบบว้าวนี่กีฬา extreme
อ่า อ่าแต่ผู้หญิง
ที่แบบส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่คือที่เห็นเล่นเยอะๆจะเป็นผู้ชาย
อ่าพอผู้หญิงมาเล่นก็เลยเท่
อืม ใช่ใช่ครับ
ถ้าใครอยากมาเล่นถ้าใครอยากมาเล่น surfboard แนะนำให้ทำยังไง
ก็มาเลยครับแหลมหญ้าระยองเซิร์ฟคลับครับผม
นี่เพราะว่าน้องเบสก็เป็นหนึ่งในโค้ชนะคะเป็นครูสอนด้วยนี่มากันได้ค่ะใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองเดี๋ยวของพี่เบสมีแข่งไหมคะ
ยินดีต้อนรับ ใช่ครับ
รอบ final
พรุ่งนี้เลยสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ
เจอแต่ละคนแอนนี่และโอม โอมคือแชมป์เก่า
แล้วแล้ว
แอนนี่ก็
อืม
ระดับ ดับเบิลยู เอส แอล
ว้าว ดับเบิลยู เอส แอล นี่คือ
World Surf League
อืมอุ้ยเขามาเล่นถึงไทยเลยเหรอ
เขาเป็นน้องเป็นคนไทย
อ๋อน้องเป็นคนไทยอ๋อ
น้องเป็นคนไทยแต่น้องแบบไปเล่นลีกต่างประเทศบ่อย ทั้งคู่เลย
สุดยอดสุดยอดเพิ่งเข้าวงการไม่รู้จักใครเลยอย่างน้อยก็ได้รู้จักพี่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 เจ้าของขับและอย่างรู้ละ
เดี๋ยวโลกโลกโลกของเซิร์ฟมันจะทำให้โลกของเราแคบลงแคบลงแคบลงจน่แบบมารู้จักกันหมด
ใช ได้ดีแล้วค่ะจะได้มีที่เที่ยวหลายๆที่แวะไปทุกที่เลย
ได้
ภูเก็ต
เกตครับ
จันทบุรี
จันทบุรีค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวไปเที่ยว ชแดนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานระยอง Log Jam เขาแหลมหญ้าค่ะนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกของก๊อฟเลยที่ได้มาร่วมงาน Rayong Log Jam นะคะกิจกรรมในงานเนี่ยก็มีเยอะแยะตลอดทั้งวันเลยอย่างช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการแข่งขัน surfboard ค่ะก็จะมีทั้งรุ่นบิกินี่รุ่นโปรนะคะเดี๋ยวก็พาไปดูบรรยากาศในงานกันตื่นเต้นเพราะว่าก๊อฟก็มือใหม่หัดเซิร์ฟเหมือนกันอันนี้เราก็แบบได้มาเที่ยวงาน surfer เราก็แบบว่าเฮ้ยตื่นเต้นเข้ามาเลย
หนึ่งนาทีค่ะเหลือเวลาอีกหนึ่งนาที One minute remaining. One minute remaining.
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันวัน นี้เรียกว่า
First place red, second place blue, third place yellow, and fourth place is white.
อากาศเป็นใจ มากๆนะคะเพราะ ว่า คลื่นลมสวยแบบคลื่นแบบจับง่ายมากดูความคลื่นความฟองคลื่น
สี่สิบวินาทีค่ะ
นะครับเหลือเวลาในการแข่ง
เราจะเปลี่ยนจากทางเขามาทะเลแล้วใช่ไหม นี่ สิบเก้านี้นะคะ ไปหาหมอ หมอบอกขอ follow up ไหหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ หมอจน หมอเห็นเราซนมากจนแบบหมอต้องแบบโทรตาม เออมาขอ follow up ไหหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง หมอคะ หายแล้วค่ะ ไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้ high season และเราต้องถนอมเนื้อถนอมตัวนะคะ เอาปลอดภัยไว้ก่อน เพราะว่ามันใกล้ high season แล้วที่เราจะได้แบบไปเล่นทุกอย่างให้สนุกทุกอาทิตย์ สะดวกเลยค่ะ อันนี้เล่นมานานยังคะ
สองปีแบบจริงจัง
อื
ไม่จริงจังก็ก็หลายปีอยู่
ม อันนี้แบบคือเพิ่มความหนึบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วนี่คืออะไรอะแบบอุปกรณ์ตกแต่งลายอย่างเงี้ยเหรอ
ขูดขูด ขูดของเก่าออกที่มันแบบลื่นแล้วอย่างเงี้ยค่ะใช่อย่างเงี้ยให้มัน
อ๋อ ค่ะ เอาขูดแล้วก็ฝนเข้าไปใหม่
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้ลงแข่งเรื่องอะไรกันนะคะ แข่ง open เหรอ อ่าเมื่อวานเราเราหนึ่งวันนี้เราสอง ค่ะ แต่หนูตื่นเต้นแทน แต่คือแบบว่า เออขึ้นเป็นไงบ้างคะสำหรับแบบวันเนี้ยให้อืม
ยังไงก็ต้องลงอ่ะเนาะยังไงก็ต้อง
เออต้องลอง
พายยากนิดนึงแต่ว่าก็เล่นได้
อ๋อ
ใช่ ของน้องกอล์ฟได้แหละเออพี่โอ๊ต
อ๋อพี่โออ๋อ
ใช่
ค่ะ
ลงรูปน้องกอล์ฟบ่อย เป็นดาราเพจพี่โอ๊ต
ใช่ คอสค่ะ แล้วมือใหม่หัดเซิร์ฟควรเริ่มต้นจากบอร์ดอะไรดีคะเช่าดีกว่าคุ้มกว่าใช่ไหม มี เอ็น เอส พี ภูเก็ตได้นำเข้าไหมคะ
เข้าค่ะแต่พี่โอ๊ตเป็น
อ๋อ ก็ pre-order มาให้
ใช่ค่ะก็บอร์ดที่ขายนี่คือของพี่โอ๊ตหมดเลย
อ๋อ โอเค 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 คุยกับพี่โอ๊ตได้เลย โอเค เอ้ย ใจเย็นจะหมดหน้าแล้ว จะหมดหน้าเซิร์ฟแล้ว แต่ละคนอะ
คุณเดินก่อนคุณเดินก่อนเลย ทุกวีค ทุกวีค
ตื่นเต้นเราสมัครรุ่น beginner ทันไหม?
Still the same. First place is yellow with an eight point zero zero.
อ๋ออย่างนี้เหรอ
Second place is white with a seven point eight zero.
อันนี้มันจะ ยากกว่าก่อนนิดนึงค่ะแต่ว่า
Third place is red with a four point two four, and fourth place is blue with a three point one
อ๋อแล้วก็ เดิน แนะนำ ว่าเดิน โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้
zero.
แต่แนะนำว่าอย่ามองกระดานอ่า
Three minutes and five seconds remaining.
ใช่ อย่ามอง ดีกว่าใช่ค่ะ
Three minutes and five seconds remaining.
ดีค่ะ ดีค่ะ เดินไปอีกที่หนึ่งแตะข้าง หน้าเลยแตะข้างหน้าค้างไว้
Next heat, please paddle out.
ค้างไว้ โอเค ถอย turn back turn back ดีค่ะ turn back
แล้วก็เวลาถอยมันก็อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เราก็ถอยตาม step แบบว่าหันมองนิดนึงก็ได้ เย่เย่เย่วู้
เฮ้ย โอ้มันประมาณ
แต่มันเหนื่อยอยู่นะ
อุ้ยมันเหนื่อยนะมันแบบ
สีขาวเหลืออีกหนึ่งคลื่นนะคะ
แบบกล้ามเนื้อมันลึกมันกระตุกมาก
สีขาวเหลืออีกหนึ่งคลื่น
ใช่ค่ะ แต่ดีนะคะมันก็อาจจะช่วยได้ใน
เหลือเวลาอีกสามนาทีสามสิบห้าวิค่ะ
ที่ว่า
ผมตัว
ใช่ อย่างน้อยอาการทรงตัวเห็นไหมคะแบบว่า step บางคนเขาก็นิ่งใช่ไหมเราก็นั่งย่อได้ ใช่ แล้วเราก็ turn back ก็ได้ ใช่ เปิดไหล่
ว้าว สุดยอดมากเลยทีม สู้ๆเดี๋ยว
Three minutes and fifteen seconds
เชียร์
ไม่ใช่วันนี้อ่ะ
remaining. Three minutes and fifteen seconds
วันนี้ไม่มี beginner
อ๋อ
remaining.
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ได้เลย ขอบคุณนะคะ
สาวสาว
ได้ได้ค่ะ พี่มาลองได้นะ ถ้าอยากมาลองมาลองได้เลย
ได้ ได้เลยค่ะ
มาลองได้ตลอด
Alrighty, I will give you the complete and final score once those are locked in. With a four point eight three, second place is yellow with a three point four zero.
เวลาเราไปเที่ยวที่ต่างๆ แล้วเจอ คนพื้นที่ แบบมี character อัธยาศัยดี
Yellow, you need a three point zero.
ก็อดไม่ได้เลยที่จะ อยากทำความ
Third place is red with a one point five seven.
รู้จักและอุดหนุน อย่างบังแอร์ร้านน้ำหน้าหาดแหลมหญ้าเซิร์ฟคลับ
Red, เหลือเวลาอีกห้านาที four to progress.
มีดีที่อยากให้ทุกคนมาอุดหนุนกัน ก็ชอบ
White and white is
สรุปหกหมดไม่ได้กิน
Blue, your first wave scored a one point one zero.
นะเดี๋ยวเหอะ
You are currently in fourth place. You need a two point three to progress.
เดี๋ยวอยู่ดีแบบบังชักวืดเงี้ยอ้าวอดกิน นะ
Blue, you need a two point three to progress.
ตาไม่ได้มองด้วยมวยทุกเขาอยู่
บังบอกแซวบังเนี่ยเหอะ
Let's go down to valley places I've never been. Ride a sunset boulevard with a top down for the scene.
นี่เติมเกลือผ่านศอกบังไม่ใช่
อะไร
หยอกหยอกนะบัง
มองตาเร็วดีไปในตัวเลย
White
ด้วยคะแนนรวม เจ็ดจุดสองศูนย์ ที่สองสีเหลืองด้วยคะแนนรวม สามจุดสี่ศูนย์ สีเหลืองต้องการ ห้าจุดหนึ่งสาม เพื่อที่จะขึ้นไปเป็นที่หนึ่ง ที่สามสีแดง สามจุดสี่ศูนย์
ทีนี้ มีแค่สองคนนะคะ แสดงว่าสองคนนี้จะเข้าไปในรอบต่อไปแน่นอน
นี้นะครับเรามีนักกีฬาแค่สองท่านนะครับ หกเจ็ดคะแนนนะครับ
I'm all kinds of bad when I drop on the beat.
งานแข่งจบลงตอนเย็น ต่อกันด้วยคอนเสิร์ต ของกิน และช่วงเวลาแห่งความสนุกกับเพื่อนๆ
Grapes in hand, looking up. Endless wine fills our cup. Draped in fine curtain clothes. Oils hair, skin bronze. Music play, the feast begins. Fills the air, steps quicken.
Rhythm beats, high fresco. Glory note between these walls.
Duemila candele accese insieme. Le labbra rosse, ciglia abbassate.
Glass rose, colored lips. Thousand candles, glowing fist. Music play, wind is blowing. Light as a feather, bright as the morning. Music play, the fist begin. Fills the air, steps squeaking. Rhythm beats, high fresco. Glory note between these walls.
Duemila candele accese insieme. Le labbra rosse e ciglia abbassate.